สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเป็นเกม NFT มาแนะนำนะครับ เกมเนี้ยผมบอกก่อนเลยว่าเหรียญเนี้ยขึ้นไปอยู่บน Binance แล้วนะ ก็จะเป็นเหรียญนี้นะฮะ จะเป็นเหรียญฮุก เหรียญฮุกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะ อยู่บนกระดาน Binance นะ นี่นะฮะ อ่ะเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญฮุกนะฮะ ราคาต่อเหรียญก็ตอนนี้จะตกประมาณ 66 นะครับนะ แล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากเกมนี้มีหลายทางนะครับ 1นะครับเล่นเกมตอบคำถามนะครับ 2 ขุดนะครับ 3 การเชิญเพื่อนฮะ เชิญเพื่อนก็จะได้เป็นเหรียญตามที่เขากำหนดนะ 5,000 ต่อ 1 คนนะฮะที่เราเชิญนะครับ แล้วก็ 25,000 นะครับ ถ้าเราเชิญได้ 3 คนหรือเปล่านะฮะ อันนี้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็คอมมิชชั่นเหรียญนะฮะ 8% ของเพื่อนที่หามาได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ การตอบคำถามเนี่ยเข้าไปตรงไหนนะครับ จะมี Quiz to Earn นะฮะ ซึ่งเกมก็ไม่ได้ยากมากนะ ก็มีระดับความยากนะครับ 1 2 3 นะฮะ ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะ บางอันผมก็เข้าใจ บางอันผมก็ไม่เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวจะลองเข้าระดับความยาก 3 ดูนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ก็ถ้าไหนแปลไม่ได้ก็ลองตอบมั่วดูนะฮะ ซึ่งตอบมั่วเนี่ยมันไม่เสียอะไรนะ เพไม่ได้เสียอะไรนะครับ เราก็ตอบไปนะฮะ อันนี้คือตอบมั่วนะ ผมแปลไม่ออกนะครับ with programming นะฮะ อะไรก็อ่านไปนะครับ ก็พยายามหาตัวบางคำอ่ะ คือเราไม่เข้าใจหรอก แต่เราหาคีย์ได้ เราก็พอเข้าใจ เราก็ตอบมั่วก็ได้นะฮะ แต่นี้ผมไม่รู้นะครับ ผมก็ตอบมั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องเก่งก็เล่นได้นะ เนี่ยคืออันนี้ลองตอบมั่วแบบสุ่มๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ถูกของมันเองนะฮะ เห็นไหม คือเราตอบมั่วไปเรื่อยๆนะฮะ คือบางทีไม่ต้องไปสนอะไรก็ได้ ตอบมั่วไปอย่างเดียวเลยนะครับ ตอบมั่วไปอย่างเดียวเลยนะฮะ มันก็จะได้เหรียญนะ เหรียญก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ลืมบอกนะครับ วิธีการสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเหรียญไป staking นะครับ แล้วเหรียญที่ staking เนี่ยมันเอาเข้าออกตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมการ staking นะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบอันนี้ถึงถูกถึง 10 ข้อก่อนเดี๋ยวจะกดออกนะฮะ นี่นะ ก็จะได้รับเหรียญนะ พอตอบครบ 10 ข้อ จะเพย์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เห็นไหม คือเราจะเพย์เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้เหมือนผมจะเล่นครบจำนวนไปแล้วนะ มันก็เลยเริ่มได้เหรียญน้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ อยู่ที่การขุดแล้วนะครับ ตอนนี้ จะมีการอัปเกรด2อันก็คือ อันนี้จะเพิ่มจำนวนที่เราจะได้ เหรียญในต่อคลิกนะฮะ แล้วก็อันนี้คือจำนวนที่เราจะเก็บได้ต่อวันนะฮะ เนี่ยลงทุนเข้าไป 36,000 โกนะฮะ เราก็จะได้ 16,000 ต่อวันนะครับ ประมาณ 3 วันเราก็ได้คืนทุนที่เราอัพไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถเติมเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ เล่นฟรีเอานะครับ เล่นฟรีเอาคุ้มกว่านะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ หรือใครอยากเติมอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการ staking นะฮะ ก็จะได้ APY 3.9 ต่อปีนะฮะ อันนี้ก็จะ stake ให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือเรา unstake นะฮะ เราก็ได้เท่าเดิมนะ 1250 นะฮะ เนี่ยเอาเข้าเอาออก เอาเข้าเอาออกได้นะ แล้วแต่ลมเลยนะครับ ก็แนะนำว่าก็แช่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ พอมันถึงจำนวนที่เราสามารถนำมาอัปเกรดได้ เราก็ค่อยถอนออกมาแล้วก็อัปเกรดนะครับ ประมาณนี้ นะฮะ แล้วก็ส่วนการถอนเงินเนี่ยทำยังไงนะครับ จะมีตรงนี้คำว่า exchange นะครับ เราต้อง exchange go เป็นโทเค็นเหรียญก่อนนะครับ เป็นโทเค็นเหรียญนะฮะ UHTG เนี่ย USDT เนี่ยเราก็ต้องได้800,000เหรียญก่อนนะครับ ถึงจะ สามารถไอ้นี่ได้นะฮะ แต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ไปดูคนที่เขาถอนมานะ 800,000เนี่ย ในตอนที่ผมดูนะ ก็ เขาจะได้ 1.5 BUSD นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็แนะนำว่าให้สะสมไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็อัปเกรดพวกที่ขุดอัปเกรดอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะ เรายังไม่ต้องถอนนะครับ แล้วก็ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะ ให้มันตันเลยก็ได้นะครับ เราจะได้รายได้ต่อวันเยอะหน่อยนะฮะ ส่วนการขุดก็คือกดแท็บนะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องกดเองก็ได้นะครับ เราสามารถใช้โปรแกรม Auto Click อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้จะมีตัวคูณนะฮะ ให้กดตัวคูณด้วยนะ มันจะได้ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ การขุดก็กดแท็บนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ